ตั้งแต่เล่าประวัติของรีดริชาร์ดผู้นำทีม Fantastic Four ไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับผมก็ไม่ได้แตะประวัติของคนในทีมนี้อีกเลย แต่ตอนนี้พวกเขากำลังจะกลับมาอีกครั้งในจักรวาล MCU เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รู้จักกับสมาชิกทีมนี้ให้ดีขึ้น เนื่องจาก Fantastic Four ทุกคนเนี่ยมีเรื่องราวที่หนักแน่นและมีเอกลักษณ์ โดยเฉพาะเบนจามินกริม ตัวบุกทะลวงประจำทีมที่มีอดีตอันเจ็บปวดและหัวใจที่อบอุ่น แน่นอนครับก่อนจะชมเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับผมขอฝาก Advice เอาไว้ในอ้อมใจด้วย คือตอนนี้บนเว็บไซต์เขามีโปรโมชั่นดีๆ มากมายนะครับ ทั้ง Back to School นะฮะ แถมมีมือถือและแท็บเล็ตลดราคาเพียบ ใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้ นอกจากนี้สินค้าไอทีต่างๆ ก็มีครบถ้วนนะครับ ที่สำคัญใส่โค้ด Necross เนี่ยได้ส่วนลดด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับกับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว ย้อนกลับไปในวัยเด็กนะครับเบนจามินกริมหรือว่าเบนเนี่ยเกิดและเติบโตในครอบครัวชาวยิว บ้านของเขาอยู่ในย่านแยนซี่สตรีทแถมมีพ่อเป็นคนติดเหล้าเรียกว่าเมาจนหางานหาการทำไม่ได้ โคตรจะแบบหยำเปว่างั้นเถอะพอผู้นำครอบครัวเป็นแบบนี้นะครับก็ทำให้ครอบครัวของเบนเนี่ยยากจนสุดๆ และเงินที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนทั้งบ้านก็มาจากแดเนียลพี่ชายของเขา ซึ่งตัวพี่ชายเนี่ยได้ไปเข้าแก๊งแยนซี่สตรีทเป็นแก๊งอันธพาลข้างถนนที่คอยก่อเหตุลักวิ่งชิงปล้น ซึ่งแดเนียลก็เอาเงินพวกนี้แหละมาเลี้ยงดูครอบครัว สองพี่น้องแดเนียลและเบนเนี่ยสนิทกันมากนะครับ แต่ว่ามีอยู่คืนนึงเบนได้เห็นพี่ชายของเขาเนี่ยแอบออกจากบ้านตอนกลางคืน ด้วยความสงสัยเขาก็เลยแอบตามไปดู จนได้พบว่าพี่แดเนียลเนี่ยกำลังยกพวกตีกันกับแก๊งคู่อริ เรียกว่าตะลุมบอนกันยับยับเริ่มจากคมมีดและก็กระสุน เพราะว่ากูรีบกูอยากจะนอนหลุมจะร้องเพลงทำไมก่อน เอาเป็นว่าศึกนี้เนี่ยจบลงที่ความตายของแดเนียลทำให้เบนรู้สึกเสียใจมากๆ จากชาติกำเนิดแบบนี้นะครับ อยู่ในครอบครัวที่ด้อยโอกาสแบบนี้ ฟังดูแล้วเด็กชายเบนจามินเนี่ยไม่น่าจะโตไปเป็นฮีโร่ได้เลย คือช่วงแรกก็ดูจะเป็นแบบนั้นซะด้วยนะครับ เพราะพอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น เบนก็กลายเป็นหัวหน้าแก๊งแยนซี่สตรีท gen ใหม่ที่โหดกว่าเดิม ใช้ชีวิตแบบกุ้ยข้างถนนเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆ แต่พอพ่อกับแม่ของเขาเสียชีวิตลง เบนก็ต้องมาอาศัยอยู่กับลุงที่เป็นหมอ ซึ่งลุงเจ๊กับป้าอลิสของเขาเนี่ยก็ให้การเลี้ยงดูเบนเป็นอย่างดี มอบโอกาสทางการศึกษาทำให้ชีวิตของเขาเริ่มกลับมาอยู่บนเส้นทางที่ถูกที่ควร ยิ่งได้รู้จักกับอเมริกันฟุตบอลเนี่ยมันยิ่งกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เบนได้ระบายความเครียดและความรุนแรงออกไปกับการเล่นกีฬา ซึ่งทักษะในการเล่นอเมริกันฟุตบอลของเบนนั้นยอดเยี่ยมจนกระทั่งเขาได้รับสมญานามว่ากริมรีปเปอร์ พอโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นทางด้านกีฬานะครับเบนก็ได้รับทุนเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยและที่นั่นเขาได้พบ2คนที่มีอิทธิพลกับชีวิตเขาอย่างมากคือวิกเตอร์วอนดูมผู้จองหองที่จะกลายมาเป็นศัตรูฟ้าสาปไปอีกนานเท่านานนอกจากนี้เขายังได้เป็น roommate กับอัจฉริยะอย่างรีดริชาร์ดการพบกันของมันสมองและมัดกล้ามเนี่ยทำให้เกิดสัญญาเพ้อเจ้อขึ้นเมื่อเบนถามรีดว่าคนฉลาดอย่างนายเนี่ยทำอะไรได้บ้างล่ะรีดก็ตอบว่าความฝันของฉันคืออยากสร้างยานอวกาศอะคำตอบนี้ถึงจะทำให้เบนรู้สึกขำและก็รู้สึกว่ามันเพ้อเจ้อนะครับแต่เบนก็สัญญาว่าเอาล่ะถ้านายสร้างยานอวกาศได้อย่างที่พูดจริงอะนะฉันจะเป็นนักบินให้นายเองพอเรียนจบปุ๊บเบนจามินก็ไล่ตามความฝันที่จะเป็นนักบินนะครับซึ่งเขาก็ได้เข้าสู่กองทัพสหรัฐและได้กลายเป็นนักบินขับไล่ที่เก่งโคตรๆอีกด้านหนึ่งรีดเองก็มุ่งมั่นสร้างโปรเจกต์ยานอวกาศตามที่ฝันไว้ได้สำเร็จขอทุนโน่นทุนนี่จากรัฐบาลจนสร้างได้และพอสร้างได้ปุ๊บรีดก็ต้องการนักบินที่เก่งที่สุดเขาก็เลยติดต่อไปหาเบนเพื่อนรักเพื่อมาขับจรวดให้ตามสัญญาและนั่นแหละครับคือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทำให้เบนเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในวันที่โปรเจกต์ยานอวกาศของรีดกำลังเจอปัญหาเรื่องเงินทุนรีดจึงตัดสินใจนำยานขึ้นทดสอบโดยไม่ประเมินความเสี่ยงให้รอบด้านซึ่งตอนแรกเบนก็เป็นกังวลว่าจะดีเหรอผนังยานเนี่ยมันบางขนาดนี้มันจะกันรังสีคอสมิกได้หรือเพื่อนเอาดีๆนายหนุ่มคือตอนนั้นรีดก็แบบไม่ไหวแล้วฮะทุนก็โดนตัดก็มีงบแค่นี้จะไปก็ไปทั้งอย่างนี้แหละฝันมันจะได้เป็นจริงสักทีซึ่งใจจริงๆเบนก็ไม่ได้อยากจะไปด้วยนะครับเพราะว่าเขากังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าในภารกิจอวกาศเนี่ยความปลอดภัยมันสำคัญมากๆแต่ตอนนั้นสิ่งที่ผลักดันให้เบนต้องไปด้วยกันก็คือซูซานครับคือตอนนั้นเอาจริงๆเบนแม่งก็มีใจให้แฟนเพื่อนด้วยแหละคือแอบชอบซูว่างั้นเถอะแล้วพอซูซานมาพูดว่าเบนต่อให้เธอไม่ไปเนี่ยฉันกับจอนนี่ก็จะไปเพื่อแสดงให้รีดเห็นว่าพวกเราเนี่ยไม่กลัวประมาณแบบขนาดพวกฉันยังไม่ป๊อตเลยแต่เธอจะป๊อตก็แล้วแต่ละกันเอาจริงนะคุณถ้าเป็นผมมีคนมาพูดใส่แบบนี้ผมก็ไปเหมือนกันว่ะบินไปเลยแมกนัม พอเอายานขึ้นบินปุ๊บผนังของยานเนี่ยมันก็ไม่สามารถป้องกันรังสีคอสมิกได้เหมือนที่เบนกังวลจริงๆซะด้วยทำให้ทุกคนที่ไปในทริปนั้นทั้งรีดซูซานเบนและจอนนี่โดนรังสีคอสมิกเข้าไปเต็มเบ้าและทุกคนก็กลายสภาพเป็นอย่างที่ทุกคนรู้กันโดยเฉพาะเบนกริมที่มีร่างเป็นหินไปทั้งตัว ในทีม Fantastic Four เนี่ยผมว่าเบนนี่แหละที่น่าสงสารที่สุดเพราะ 3 คนที่เหลือถึงจะได้พลังพิเศษมาแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกอะไรเลยถ้าไม่ได้ใช้พลังแต่ของเบนเนี่ยเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในสภาพนี้อยู่ตลอดเวลาคือถ้ามันมีช่วงเวลาที่กลับร่างเป็นมนุษย์ได้แบบบรูซแบนเนอร์มันก็จะไม่ขมขื่นเท่านี้เพราะฉะนั้นความโกรธความเจ็บปวดและความถุยชีวิตทำให้เบนเรียกตัวเองว่า The Thing ซึ่งสะท้อนว่าเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเหมือนวัตถุเหมือนสิ่งของอะไรแบบนั้น คือมันเป็นการด้อยค่าความเป็นมนุษย์ของเขานะครับที่ไม่อยากจะยอมรับความจริงว่าตัวเองได้กลายเป็นอสุรกายที่น่าเกลียดไปแล้ว ยังไงก็ตามนะครับเบนกริมก็ยังพยายามก้าวข้ามความเจ็บปวดตรงนี้ด้วยการใช้ร่างกายและพลังที่ได้มาในฐานะของสมาชิกทีม Fantastic Four ต่อสู้เพื่อโลกและปกป้องผู้คน โดยบทบาทในทีมเนี่ยติงสามารถเป็นได้ทั้งตัวแท้งและทำ damage แต่มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วพี่รีดริชาร์ดอัจฉริยะอันดับหนึ่งของมาเวลเนี่ยคิดวิธีรักษาเพื่อนไม่ได้เลยเลยอันนี้ก็ต้องตอบว่าการที่เพื่อนรักกลายเป็นแบบนี้เนี่ยมันทำให้รีดรู้สึกผิดบาปและเจ็บปวดสุดๆไปเลยล่ะครับเขาก็คิดหาวิธีรักษาเบนอยู่ตลอดนั่นแหละเรียกว่าเป็นพล็อตที่หยิบมาใช้หลายครั้งหลายหนแต่ทุกครั้งมันก็จะมีเหตุที่เบนกลับไปเป็นร่างหินอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นยาไม่สมบูรณ์หรือกลับไปเป็นติงด้วยความตั้งใจของตัวเองคือมันจะวนเวียนเป็นลูปที่เหล่านักเขียนเนี่ยชอบหยิบมาใช้ยกตัวอย่างนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่รีดสร้างยารักษาขึ้นมาแล้วมันก็ได้ผลดีซะด้วยเบนได้ร่างมนุษย์กลับมาอีกครั้งนะครับแต่ทีม Fantastic Four ที่ไม่มีติงเนี่ยมันอ่อนแอลงมากเบนก็เลยอยากให้รีดสร้างเครื่องมือที่ทำให้เขาแปลงร่างเป็นติงได้อีกแต่รีดก็ยื่นคำขาดว่ามันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเพื่อนไอยาสูตรนี้เนี่ยมันเป็นตั๋วเที่ยวเดียวที่สามารถทำให้นายกลับไปเป็นมนุษย์และถ้านายกลับไปเป็นติงอีกรอบนายจะไม่สามารถกลับเป็นมนุษย์ได้อีกเลยแต่สุดท้ายเพื่อปกป้องใครสักคนนะครับเบนกริมกลับยอมที่จะกลายร่างเป็นหินอีกครั้งเอาจริงๆมันอาจจะดูเป็นพล็อตที่เดาได้แต่มันมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่และความเสียสละของตัวละครนี้เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยครับที่ติงเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีผู้อ่านชอบและรักเยอะมากๆ แสงสว่างหนึ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตของเบนไม่ขมขื่นจนเกินไปก็คืออาลิเซียมาสเตอร์ประติมากรหญิงตาบอดที่ไม่ได้สนใจรูปลักษณ์ภายนอกคือคลำดูก็รู้ว่าเบนเนี่ยตัวเป็นหินทั้งตัวนี่แหละแต่เธอก็สัมผัสได้ถึงความดีงามในจิตใจของเขาเพราะฉะนั้นอาลิเซียเลยยอมคบหากับติงคือฝั่งผู้หญิงก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับรักมันก็คือรักนั่นแหละแต่ความรักของอลิเซียมันดันสร้างปมในใจให้ติงอยู่พอสมควรเพราะลึกๆแล้วนะครับเขากลัวว่าถ้าวันหนึ่งเขาคืนร่างเป็นมนุษย์อลิเซียจะไม่รักเขาในแบบที่เป็นเบนกริมจนบางทีก็เกิดอาการไม่อยากรักษาขึ้นมาซะอย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตามอลิเซียก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในชีวิตที่ทำให้ติงเนี่ยยอมรับตัวเองที่เป็นแบบนี้ได้ดีขึ้น พอพูดถึงเรื่องติงมีแฟนเนี่ยผมว่าพวกคุณต้องคิดบ้างแหละมันต้องมีสักคนหนึ่งคิดบ้างแหละใครคิดเนี่ยพิมพ์หนึ่งมาเลยนะคือพวกคุณคนใดคนหนึ่งต้องคิดว่าเอ้าเป็นอย่างนี้แล้วเขาซ้ำกันยังไงอะพี่พูดกันตรงๆนะเอาจริงๆสำหรับเรื่องเซ็กส์เนี่ยติงกับอลิเซียถึงแม้จะใกล้ชิดกันมากๆแต่เรื่องอย่างว่าในร่างหินเนี่ยมันไม่ได้จริงๆนะครับก็มีการไปปรึกษากับรีดแล้วรีดก็บอกว่า มันยากที่สองคนนี้จะมีลูกด้วยกัน แต่มันก็มีช่วงเวลาที่เบนเนี่ยคืนร่างเป็นมนุษย์บ้าง จังหวะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะพอได้ แต่ว่าความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของติงในร่างหินก็คือ ตอนอยู่ในร่างนี้เนี่ยเขาจะไม่แก่ลงเลยสักนิดนะครับ ถ้า 1 ปีเขาคืนร่างเป็นมนุษย์ 1 สัปดาห์ก็เท่ากับว่าเขาแก่ขึ้นปีละ 7 วันเท่านั้น คือมันมีครั้งหนึ่งที่รีดเดินทางไปอนาคตนะครับ เขาพบว่าเวลาผ่านไปเป็นพันปี ติงก็ยังอยู่ ปี 3,000 4,000 5,000 ก็ยังอยู่ ไปแก่ตายเอาตอนปี 6,012 นู่น เรียกว่าอยู่มาแบบโอ้โห 4,000 ปีเลยทีเดียว อายุยืนมากๆ ในช่วง Secret War ที่ Beyonder จับเอาฮีโร่และวายร้ายไปสู้กันบน Battle World นั่นเป็นครั้งแรกที่เบนกริมได้เจอกับสิ่งที่เขาใฝ่ฝัน ติงเองก็เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่เข้าร่วมต่อสู้ในศึกนั้นนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือบน Battle World เนี่ย มันคือสถานที่ที่เบนสามารถคืนร่างเป็นมนุษย์ และแปลงร่างเป็นเดอะติงได้ตามที่ตัวเองต้องการซึ่งหลังจากที่ Secret War จบลง เบนตัดสินใจที่จะไม่เดินทางกลับโลกไปพร้อมกับคนอื่นๆ เพื่อทดลองความสามารถนี้ แต่ก่อนที่จะจากกัน เบนได้ฝากฝังชีฮักให้เข้ามาเป็นสมาชิกทีม Fantastic Four แทนเขา ทำให้เจนนิเฟอร์ วอลเตอร์สเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมอยู่ช่วงหนึ่ง หลังจากที่ออกเดินทางใช้ชีวิตอยู่บน Battle World ในที่สุดเบนก็รู้ว่าเขากำลังติดอยู่ในจิตใต้สำนึกของตัวเอง เหตุการณ์ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นจริง และเขายังติดอยู่ในร่างของติงโดยไม่สามารถกลับเป็นมนุษย์ได้ และพอเป็นแบบนั้นนะครับ เขาจึงเดินทางกลับมายังโลกอีกครั้ง คราวนี้พอกลับมาปุ๊บ เบนก็ตั้งใจจะไปพบอลิเซียยอดยาหยี แต่พอไปเคาะห้องเขาดันเจอกับจอห์นนี่สตอร์มกำลังอยู่ในห้องของอลิเซียแบบ2ต่อ2ด้วยความโกรธที่แฟนโดนเคลม ติงก็เลยจับฮิวแมนทอชฟาดกำแพงจนอลิเซียต้องเข้ามาห้าม และพอรู้ว่าทั้งคู่รักกัน feel ของเบนเนี่ยก็ทั้งโกรธทั้งแค้นและก็ทั้งเสียใจ คือมันจะดราม่าอะไรกันนักกันหนา แฟนก็นอกใจเพื่อนก็แอบตีท้ายครัว จะเข้าหน้ากับ Fantastic Four ก็ไม่ติดอีก จังหวะนี้ติงก็เลยไปขอเข้าทีม West Coast Avenger ออกต่อกรกับพวกวายร้ายอยู่ช่วงหนึ่ง แม้ว่าใจเขาจะอยู่กับ Fantastic Four ตลอดเวลา สำหรับทีม West Coast Avenger เอง พละกำลังของติงก็ถือว่ามีประโยชน์มากในการเผชิญหน้ากับศัตรู แต่เบนก็อยู่ทีมนี้สักประมาณแค่ 7 เล่มนะครับ รีดก็ติดต่อเข้ามาเพื่อเรียกตัวเพื่อนรักกลับไป เพราะว่าตอนนั้นรีดกับซูซานเนี่ยกำลังจะพักงานฮีโร่เพื่อไปเลี้ยงแฟรงคลินลูกชายคนแรก เขาก็เลยต้องการให้เบนเนี่ยกลับไปเป็นผู้นำทีม Fantastic Four แทน สำหรับ Fantastic Four ภายใต้การนำของติงเนี่ยเขาตัดสินใจอุดช่องโหว่ของทีมด้วย 2 สมาชิกใหม่คือคริสตัลหนึ่งในเชื้อพระวงศ์ของ Inhuman กับมิสมาเวลคนที่ 2 ที่ชื่อชารอนเวนทูราคือตอนที่กลับทีมมาเนี่ยติงก็ทำใจเรื่องของจอห์นนี่กับอลิเซียได้แล้วล่ะ เขาก็เลยทำหน้าที่โดยไม่ตะขิดตะขวงใจนะครับ ซึ่ง Fantastic Four ชุดใหม่ก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีจนกระทั่งวันหนึ่ง ติงกับชารอนดันพลาดท่าให้ฟาซอสผู้ก่อการร้ายชาวอาหรับเข้าจนได้ โดยในศึกนี้นะครับ ติงและชารอนเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นยานอวกาศเพื่อออกไปทำลายดาวเทียมของฟาซอสก่อนที่มันจะสร้างหายนะให้กับโลก มันเจ๋งตรงที่ศึกบนอวกาศเนี่ย ติงสามารถทำลายดาวเทียมของผู้ก่อการร้ายได้ก็จริง แถมยังปราบฟาซอสได้ด้วย แต่วิบากกรรมของเขาก็ยังไม่จบนะครับ เพราะว่ายานอวกาศที่ทั้งคู่นั่งไปเนี่ยก็เกิดความเสียหายขึ้นไม่น้อย ทำให้ระหว่างทางที่เดินทางกลับโลก เบนและชารอนก็สัมผัสกับรังสีคอสมิกเข้าอีกรอบ จนกระทั่งยานร่วงลงไปบนแผ่นดินวากันดา การสัมผัสกับรังสีคอสมิกครั้งนี้ทำให้ร่างกายของเบนกลายพันธุ์อีกครั้ง จนเกิดหนามแหลมบนร่างกายขึ้นเต็มไปหมด เรียกว่าจากเดิมก็อัปลักษณ์อยู่แล้ว เจอร่างนี้เข้าไปพี่เบนถึงกับจะวูบ แต่ที่เลวร้ายกว่านั้นนะครับ เหตุการณ์นี้ดันกลายเป็นต้นกำเนิดของชีติง เพราะว่าชารอนเวนทูราก็โดนรังสีคอสมิก จนกลายร่างเป็นมนุษย์หินเหมือนกับเบนไม่มีผิด ระหว่างที่ทั้งคู่อยู่ในร่างนี้ ชารอนก็เริ่มเข้าใจความทุกข์ของเบนที่เขาเผชิญมาตลอด จนกระทั่งทั้งคู่ตกหลุมรักกัน แต่ความรักครั้งนี้ก็เบ่งบานอยู่ได้ไม่นาน เพราะหลังจากนี้อีกนิดเดียวเบนก็สามารถคืนร่างเป็นมนุษย์ได้ เพราะอุบัติเหตุจากการต่อสู้กับศัตรู พอไร้พลังเขาก็ไม่สามารถต่อสู้ร่วมกับเพื่อนๆฮีโร่ได้อีกแล้ว เบนเลยถอนตัวออกจากทีม โดยที่ชีติงยังคงต่อสู้ร่วมกับทีมต่อไปแม้จะได้ร่างเดิมคืนมา แต่เบนก็ยังคบหากับชีติงอยู่นะครับ แต่อยู่มาวันหนึ่งชารอนได้หายตัวไปโดยไม่บอกใครเลยทำให้เบนรู้สึกเครียดมากๆ แถมยังเป็นห่วงเพราะว่าทำยังไงก็ติดต่อไม่ได้สักทีด้วยความคลั่งรักนะครับ เบนรู้สึกว่าการปล่อยให้ชารอนอยู่ในร่างตัวประหลาดคนเดียวมันคงเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่ๆ เขาก็เลยแอบใช้เครื่องมือในห้องแลบของรีดทำให้ตัวเองกลับเป็นเดอะติงอีกรอบ โดยไม่รู้ว่าตอนนั้นนะครับชีติงได้เดินทางไปขอให้ดร.ดูมช่วยรักษาให้ ซึ่งดูมก็ใช้วิทยาศาสตร์และเวทมนต์ช่วยทำให้เธอกลับคืนสู่ร่างเดิม ถึงแม้ว่าติงและแฟนตาสติกโฟร์จะบุกไปช่วยชารอนออกมาได้ แต่ภายหลังพอได้รู้ว่าแฟนตัวเองเนี่ยแอบร่วมมือกับดร.ดูม เพราะว่าติดหนี้ที่ดูมช่วยทำให้เธอกลับคืนร่างเดิม ติงที่รับเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ ก็เลยตัดความสัมพันธ์กับเธอทำให้ต้องเลิกรากันไป หลังจากที่กลับมาโสดอีกรอบหนึ่งนะครับเบนก็ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆในทีมเหมือนที่เคยเป็นมานี่แหละแต่ทีนี้มันเริ่มเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นในตึกแบ็กสเตอร์ยกตัวอย่างเช่นจู่ๆเครื่องมือของรีดก็ทำงานผิดปกติเหมือนมีคนมาแกล้งซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบ่อยแต่ก็ไม่มีใครเอะใจนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในตึกเนี่ยก็มีแต่คนในครอบครัวแถมผู้บุกรุกเข้ามาก็ไม่มีจนกระทั่งวันหนึ่งติงดันเจอกับบุคคลปริศนาเข้าโดยบังเอิญเขาจึงไล่ตามจนกระทั่งได้รู้ว่าอลิเซียมาสเตอร์ที่เป็นแฟนกับจอนนี่อยู่ในตอนนี้เนี่ยคือไลจาสาวชาวสกรอลที่แฝงตัวเข้ามาในทีม อ้าวแล้วอย่างนี้อลิเซียหายตัวไปไหนอลิเซียตัวจริงเนี่ยโดนพวกสกรอลลักพาตัวไปตั้งแต่เบนเนี่ยยังไม่ถูกดึงตัวไปที่ Battle World ตอน Secret War เลยด้วยซ้ำซึ่งนี่คงจะเป็นเนื้อเรื่องที่เขียนมาเพื่อแก้ปมของอลิเซียมาสเตอร์ล่ะครับว่าจริงๆแล้วเธอไม่เคยเอาใจออกห่างเบนเลยแม้แต่น้อยเพราะคนที่หนีจากเบนไปคบกับจอนนี่เพื่อแทรกซึมเข้าตึกแบ็กสเตอร์ก็คือไลจาที่เป็นพวกสกรอลต่างหาก ทีนี้พอได้ใช้ชีวิตอยู่กินกับ Human Torch นอนร่วมเตียงกันมานานเป็นปีๆไลจาก็ดันรักจอนนี่เข้าจริงๆเธอก็เลยพาพวกแฟนตาสติกโฟร์เนี่ยไปช่วยอลิเซียตัวจริงถึงยานแม่ของสกรอลแถมในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับไลจายังกระโดดรับลูกกระสุนแทนจอนนี่จนตัวตายเป็นหลักฐานว่าเธอรักจอนนี่จากใจจริงๆและแน่นอนอลิเซียมาสเตอร์ก็ถูกช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยและติงก็ได้คนรักของเขากลับมาอีกครั้ง ก่อนที่เรื่องของติงจะมีแต่เรื่องรักเอยเตยหอมและความขมของชีวิตนะครับ มันจะเลี่ยนไปหน่อยเรามาฟังเรื่องของเขาในมิติอื่นๆกันบ้างยกตัวอย่างเช่นความแข็งแกร่งของติงเนี่ยมันมีมากขนาดไหนคู่เปรียบมวยที่คนมักจะนึกถึงเป็นคนแรกก็คือฮักครับเอาจริงติงเนี่ยเคยซัดกับฮักมาแล้วหลายครั้งแม้จะมีชนะบ้างแพ้บ้างแต่มันก็เป็นสิ่งยืนยันความแข็งแกร่งของติงแล้วว่าหมอนี่เนี่ยทรงพลังอย่างไม่ธรรมดาแต่ถ้าจะให้ยกตัวอย่างให้ชัดๆนะครับผมขอพูดถึงอีเวนต์ World War Hulk ซึ่งฮักผู้โกรธแค้นเดินทางกลับมาที่โลกหมายจะขยี้พวกอิลลูมินาติให้สิ้นซากแน่นอนครับรีดริชาร์ดซึ่งเป็นสมาชิกอิลลูมินาติเองก็โดนหมายหัวเช่นเดียวกันและพอเพื่อนกำลังจะโดนกระทืบติงก็เลยเข้าไปเผชิญหน้ากับฮักในช่วง top form เพื่อถ่วงเวลาให้รีดหาทางรับมือ แม้ว่าติงจะโดนสอยร่วงใน4หน้ากระดาษแต่ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าชีฮักที่โดนอัดร่วงในทีเดียวอันนี้ผมเล่าให้ฟังเพราะว่าอยากให้เห็นความห่างชั้นระหว่างตัวละครนะครับจริงๆแล้วฮักเนี่ยทรงพลังกว่าติงมากๆแล้วถ้าเป็นตอน peak ของติงล่ะอันนี้อาจจะยกตัวอย่างตอนอีเวนต์ Fear Itself ที่ติงดันไปแตะโดนค้อนของเซอร์เพนผู้เป็นน้องชายของโอดินเข้าพอแตะปุ๊บเนี่ยติงก็กลายสภาพเป็นแองเกรียผู้ทำลายวิญญาณและถูกครอบงำให้ทำลายโลก damage ของติงเนี่ยมากมายมหาศาลนะครับและก็แน่นอนว่ามีฮีโร่มากมายพยายามจะมาหยุดเขาเริ่มตั้งแต่เพื่อนร่วมทีม Fantastic Four ที่รวมพลังกันแต่ก็ไม่มีใครหยุดเขาได้เลย พลังทำลายล้างของติงในร่างนี้เนี่ยโหดมากนะครับ ขนาดเรดฮักพยายามจะหยุดเนี่ยยังโดนอัดซะเกือบตายเลยล่ะ แม้ว่านี่จะไม่ใช่พลังพื้นฐานของเขา แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าพอติงอยู่ในช่วง top form เนี่ยมันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ในช่วงที่รีดริชาร์ดก่อตั้ง Future Foundation ที่ประกอบไปด้วยเด็กอัจฉริยะและฮีโร่คนอื่นๆ เบนมักจะรับบทบาทเป็นผู้ปกป้องและให้คำปรึกษาแก่เด็กๆอยู่เสมอ และด้วยการที่ติงเป็นที่รักของพวกเด็กๆ เขาจึงได้ของขวัญเป็นตัวยาที่สามารถทำให้คืนร่างเป็นมนุษย์ ได้ปีละ1ครั้งครั้งละ 12 ชั่วโมง ซึ่งเวลานี้แหละที่อายุของเขาจะเพิ่มขึ้น เท่ากับ 1 ปีแก่ขึ้นแค่ 12 ชั่วโมงเท่านั้นเองสิ่งที่พิสูจน์ความเป็นมนุษย์ของเดอะติงก็คือหัวจิตหัวใจที่อบอุ่นและทำเพื่อคนอื่นอยู่เสมอครับ อย่างในช่วงปี 2006 เนี่ยเดอะติงได้มีซีรีส์เดี่ยวเป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นการเล่าถึงช่วงเวลาที่ติงรวยจัดๆ เพราะหุ้นที่รีดเคยให้มาเนี่ยมันเพิ่มมูลค่าขึ้นเป็นพันล้าน ชีวิตของเบนพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้น ร่ำรวยสุขสบายและมีชื่อเสียง แต่เขาก็ตอบแทนสังคมในหลาย ๆ ด้าน เช่น เขาต้องไปทำงานในร้านขายของสะสมย่านแยนซี่สตรีทที่เขากับพี่ชายเคยไปขโมยของสมัยที่ยังเป็นเด็ก เพื่อชดใช้ความผิดบาป และเขายังสร้างศูนย์เยาวชนขึ้นมาเพื่อมอบโอกาสให้เด็ก ๆ ในย่านนี้ เพื่อให้พวกเด็ก ๆ เนี่ยได้รับโอกาสที่ดี จะได้ไม่ต้องไปเป็นอันธพาลตีรันฟันแทงเหมือนที่เขาเคยเป็น เมื่อคอสมอสที่ 7 สิ้นสุดลงในสงคราม Secret War เบนเองก็เป็นคนหนึ่งที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ Incursion และพอทุกอย่างจบลงนะครับ รีด ซูซาน แฟรงคลิน และวาเลเรียเนี่ยต้องออกเดินทางไปสร้างคอสมอสที่ 8 ขึ้นมาใหม่ จอห์นนี่ สตอร์มและเบนกริมก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมาเช่นเดียวกัน และพวกเขาก็เชื่อว่า Fantastic Four คนอื่นๆเนี่ยตายไปหมดแล้วช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เบนและจอนนี่เนี่ยเจ็บปวดสุดๆกับการสูญเสียครอบครัวจนกระทั่งวันหนึ่งเบนก็ได้รับข้อความที่รีดทิ้งเอาไว้ โดยรีดได้บอกว่าเพื่อนรัก ฉันเนี่ยทิ้งเครื่องมือที่เรียกว่า Multisect เอาไว้ให้พวกนาย นายช่วยพาจอนนี่เนี่ยออกเดินทางสำรวจจักรวาลต่อไปทีนะ พอได้ฟัง message นี้นะครับเบนก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือที่รีดทิ้งไอ้สิ่งนี้เอาไว้ให้เราเนี่ยมันหมายความว่าอยากให้เราเดินทางออกตามหาพวกเขาจริงๆ แล้วพวกของรีดเนี่ยอาจจะมีชีวิตอยู่ในจักรวาลอื่นหรือเปล่านะครับ เบนก็เลยไปชวนจอนนี่นะฮะให้ออกผจญภัยใช้ Multisect เดินทางไปหลาย multiverse เพราะเชื่อว่าบางทีรีดและคนอื่นๆ อาจจะยังมีชีวิตอยู่ แต่หลังจากที่ผจญภัยไปหลายจักรวาล เบนและจอนนี่ก็ไม่พบครอบครัวของพวกเขาเลย หลังจากที่ทำใจเรื่องรีดกับซูซานและพวกหลานๆได้แล้วนะครับ เบนก็ตัดสินใจที่จะ move on ไม่ยอมจมปลักอยู่กับความทุกข์จากการสูญเสียด้วยการขออลิเซียแต่งงาน พอเธอตอบตกลง เบนก็ไปขอให้จอนนี่มาช่วยเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้หน่อย แต่จอนนี่กลับบอกว่าฉันไม่เอาด้วยหรอก เพราะคนที่คู่ควรกับตำแหน่งเพื่อนเจ้าบ่าวของนายที่สุดเนี่ยมันควรจะเป็นรีดริชาร์ดไม่ใช่หรือไง คือตอนนั้นนะครับจอนนี่ยังยอมรับความจริงไม่ได้ว่าเขาสูญเสียครอบครัวไปแล้วเขาก็เลยบินขึ้นฟ้าด้วยความโศกเศร้าและตะโกนตัดพ้อว่ารีดนายเป็นคนที่ฉลาดที่สุดไม่ใช่หรอวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านายยังไม่ตาย นายได้ยินเสียงของฉันก็ช่วยส่งสัญญาณอะไรสักอย่างมาทีสิโว้ยพอบินขึ้นไปตะโกนปุ๊บนะครับจอนนี่ก็ลงมากอดเบนกับอลิเซียเอาไว้ทั้งน้ำตาเพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาเองก็ยอมแพ้ในเรื่องนี้ไปแล้วเหมือนกันแต่จังหวะนั้นเองสัญญาณที่ดึงความสนใจของผู้คนก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเป็นเลข 4 ขนาดใหญ่ซึ่งนี่เป็นเครื่องยืนยันว่าสมาชิก Fantastic Four ที่เหลือยังมีชีวิตอยู่ สถานการณ์ที่พวกรีดกำลังเผชิญอยู่ในตอนนั้นก็คือหลังจากที่สร้าง Multiverse จนพลังหมดทีม Future Foundation ก็ถูก Griever Cosmic Being ที่เป็นตัวแทนของจุดสิ้นสุดเนี่ยเข้ามาโจมตีเพราะไม่พอใจที่พวกรีดฟื้นฟูคอสมอสที่ 8 ขึ้นมาคือตอนแรกกรีเวอร์ก็เล็งไว้แล้วล่ะครับว่าเดี๋ยวเล่นไอ้พวกนี้แน่ๆจักรวาลมันดับศูนย์ไปก็ดีอยู่แล้วเองจะสร้างใหม่ขึ้นมาเพื่ออะไรแต่ตอนนั้นแฟรงคลินยังมีพลังระดับสร้างจักรวาลอยู่กับตัวพี่แกก็เลยรอให้แฟรงคลินใช้พลังให้หมดก่อนแล้วค่อยมาเล่นงาน พอพวกฮีโร่โดนกระทืบจนยับนะครับรีดก็เยาะเย้ยว่าโถ่เอ้ยอย่างเธอเนี่ยมันก็แค่พวกเก่งแต่กับเด็กละวะถ้า Fantastic Four อยู่กันครบเนี่ยเธอแพ้แน่ๆกริเวอร์ที่โดนหยามก็บอกว่าอ่ะงั้นมึงไปเรียกพวกมาให้หมดเลยดูซิว่า Fantastic Four ทั้งทีมเนี่ยจะมีปัญญาชนะจริงหรือเปล่าคือพูดไม่ได้พูดเปล่านะครับกริเวอร์เนี่ยมอบเครื่อง teleport ให้ด้วยรีดก็เลยดึงตัวสมาชิก Fantastic Four ทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมารวมพลและนี่เป็นครั้งแรกที่สมาชิกตั้งต้นทั้ง 4 ได้รวมตัวกันอีกครั้งหลังจากพลัดพรากกันมาหลายปี พอฮีโร่ชุดใหญ่มารวมตัวกันขนาดนี้นะครับกรีเวอร์ก็โดนเล่นงานจนพ่ายแพ้ไปตามระเบียบแม้เธอจะยอมถอยทัพไปแต่ก็ยังอาฆาตและสาบานว่าจะกลับมาเล่นงานทีมนี้อีกครั้งให้ได้ เมื่อครอบครัวมารวมตัวกันพร้อมหน้านะครับเบนจามินและอลิเซียก็จัดพิธีแต่งงานขึ้นอย่างอบอุ่นทีมงานเล็กๆริมทะเลรายล้อมด้วยเพื่อนสนิทและญาติไม่กี่คนเท่านั้นเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่กับคนรักที่ดีที่สุดที่เขาเคยมี หลังจากที่แต่งงานกันได้พักหนึ่งเบนและอลิเซียก็ตัดสินใจรับเด็ก2คนเป็นลูกบุญธรรมคือโจเวนกับเอ็นคาร่าซึ่งเด็ก2คนนี้โจเวนเนี่ยเป็นเด็กชายชาวครีส่วนเอ็นคาร่าเป็นเด็กหญิงชาวสกรอลที่ทั้งสองเผ่าพันธุ์เนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานทั้งคู่เติบโตมาในโคลอสเซียมเพราะถูกขายให้มาเป็นทาสต่อสู้เพื่อความบันเทิงของผู้คนพอพวกเขาถูกปลดแอกหลังสงครามเอ็มไพร์เบนและอลิเซียจึงตัดสินใจรับเด็กสองคนนี้มาไว้ในการดูแล แม้ว่าการเลี้ยงดูโจเวนกับเอ็นคาร่าจะเป็นเรื่องที่ต้องปรับตัวนิดหน่อย เพราะสองคนนี้โตมากับการต่อสู้ จึงมีสัญชาตญาณและพฤติกรรมที่รุนแรง แต่ไม่นานพวกเขาก็สามารถปรับตัวเข้ากับครอบครัวของ Fantastic Four ได้ และได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มให้ชีวิตคู่ของเบนนั้นสมบูรณ์มากขึ้น นี่แหละครับคือเรื่องราวของเดอะติงหรือเบนจามินกริมจากเด็กด้อยโอกาสสู่ฮีโร่หินผาผู้เป็นที่รักในช่วงเวลาอันยาวนาน เบนได้พิสูจน์ตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้นมาจากภายใน ความกล้าหาญและความเป็นมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้รูปลักษณ์ที่น่าเกรงขามทำให้เดอะติงเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงก้อนหินเดินได้ แต่เขาคือหัวใจสำคัญของ Fantastic Four และเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Marvel ตลอดกาล ถ้าคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยว่าอยากรู้ประวัติของฮีโร่ตัวไหน เพราะว่าผมอ่านคอมเมนต์ทุกคน และการกด Subscribe กดกระดิ่ง หรือว่ากดแชร์นะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่กด sub ด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เรื่องราวของ The Thing เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ไปละครับบ๊ายบายจ้า